สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะ กันเรื่องที่ จะนำค่าจาก Excel นะคะอัปลง SharePoint แล้วเราก็จะทำการ flow เพื่อให้ข้อมูลนะคะมาใส่ใน template ของ Word โดยข้อดีของการทำแบบนี้ค่ะ ก็คือเช่นเราต้องการทำเกียรติบัตร ซึ่งแบบคนที่ต้องรับเกียรติบัตรมีเยอะมากๆ เราก็ ไม่อยากที่จะมานั่งจัดหน้าเกียรติบัตรทีละใบ แล้วก็เลยทำการสร้าง flow เพื่อนำชื่อของแต่ละคนนะคะ ใส่ลงไปในเกียรติบัตร ในพร้อมกันทีเดียว จะ ให้ดูก่อนว่าการทำงานเป็นยังไงนะคะ หลักๆเลยเราจะมี flow ทั้งหมด สอง อัน ก็คือ flow ที่ทำการดึงค่าจาก Excel มาไว้ที่ SharePoint ตัวนี้จะเป็น flow ที่ทำแบบจับเวลาไว้ เพราะว่า มันจะไม่สามารถดึงค่าขึ้นมาเองได้ตลอดเวลา แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น flow ที่ดึงค่าจาก SharePoint มาใส่ใน Word SharePoint เราจะมี สองที่ จะเป็น SharePoint ที่ไว้สำหรับเก็บค่า ดึงค่ามาไว้ แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะใส่ค่า template Word ไฟล์ Excel แล้วก็เราจะสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บ ข้อมูลไว้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นข้อมูลทำไว้ จะเป็นตัว ไฟล์ template ที่เราได้ ทำการ flow มาเรียบร้อยแล้ว หลักๆจะ แล้วแต่เราออกแบบค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยก็คือขนาดของ template จะไม่เกิน สิบ เมกะไบต์ ไม่สามารถใส่รูปใหญ่ ๆ ได้นั่นเอง แบบถ้าเกิดเราต้องการทำ voucher อะไรอย่างนี้เราก็ต้อง ให้รูปมีขนาดเล็กลงหน่อย ค่ะมาเริ่ม เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ ก็สามารถสร้างไฟล์ไว้ในนี้ได้ เราจะเลือกสร้าง Word และ Excel ในนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะทำการดึงค่าไฟล์ Excel จาก OneDrive ก็ได้ อันนี้เราสร้างไว้แล้ว เพราะว่าลดเวลาในการสร้าง การไว้อีกที่หนึ่งเพื่อทำการเก็บ voucher ที่เราต้องการ อันนี้เราจะทำเป็น voucher จริงเราไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าข้อมูล voucher ที่เราสร้างค่ะจะมาอยู่ในหน้านี้ไฟล์ไฟล์ต้นแบบของเราเลย เก็บข้อมูล Create แล้วเราก็จะทำการสร้างคอลัมน์ขึ้นมา ตั้งค่าแล้วก็ setting ก็จะไปแก้ตรงคอลัมน์ title ก่อน เพราะว่าติด require ไว้ ใส่ ก็จะทำการสร้างคอลัมน์ขึ้นมา เราก็จะมีประมาณ แรกก็จะเป็น number ตัวนี้หลังจากนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ เดทหรือทำอะไรแล้วก็ มาใช้เลขตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงได้เลยค่ะ เป็น single line เพราะว่า ให้มีตัวอักษร ไปเป็นชื่อ ลด เป็น number เป็น discount จะดีกว่าแต่ว่า ใช้เป็น price ดีกว่าค่ะ จะได้ไม่สับสน ก็ expire หมดอายุของคูปอง time ได้โฟลเดอร์สำหรับเก็บ Voucher แล้ว มีไฟล์เพื่ออัปโหลดแล้ว มีเทมเพลตของ Voucher แล้ว แล้วก็มีตัว list เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปที่ Create Flow แรกเราจะสร้างเป็น flow ที่ดึงข้อมูลจาก SharePoint มาใส่ในเทมเพลตของ Word ตรงนี้ แบบ An item is created Site address Site address ของเรา จะเป็นข้อมูลลงไป ที่ populate and migrate ของไฟล์เนี่ยค่ะ จะให้เราเห็นว่าเนี่ยสามารถดึงมาจาก OneDrive ก็ได้ ใน Google ก็ได้ SharePoint ก็ได้ สามารถไฟล์ที่เราสร้างจะขึ้นมาว่าอะไรบ้าง ของเราตั้งชื่อมาตรงตัวเลย ก็จะหาง่ายหน่อย ตัว expire ที่เป็นเงื่อนไขของ date เราจะไม่สามารถใส่ลงไปตรงๆได้ อาอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ แต่ว่าเราจะใช้ตัว expression เพื่อสร้าง format ก็ data expire แล้วก็ใส่ format ของเราไป เดือนวันแล้วก็ปี เราต้องการให้ output เป็นแบบไหน Base expression จะเป็นตัวที่ให้เราทดสอบว่าข้อมูลที่เราใส่ไปค่ะ ตรงกับที่เราต้องการไหม ก็ test ดูว่าไหมเรากด apply ค่าตรงๆ จะใส่เป็นที่หนึ่ง แล้วก็step ต่อไปก็คือ create file ค่ะ ที่เราสร้างไว้ เก็บไฟล์ของเรา file name อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งเลย อันนี้จะให้เป็น number ที่เป็นเฉพาะก่อนก็ต่อด้วย name last name แล้วก็ต้อง dot co dot doc ไว้ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่มันจะเป็นเหมือนไฟล์ธรรมดาค่ะ เราจะต้องโหลดมาแล้วก็ตั้งค่าให้เปิดด้วย Word เอง ก็ก็ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลใช้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกดนิดหน่อย คือตัวนี้ค่ะเราจะต้อง ตั้งค่า Top App แบบนี้เราจะมีเครื่องมือใช้มากกว่านะคะที่ใช้ในใช้ Word ในนี้อาจจะอาจจะไม่ครบใส่รูปไว้ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับเป็นเหมือนช่องไว้สำหรับใส่ข้อมูลอ่านเพื่อดูนะคะจะขึ้นแบบนี้ เราจะให้ใส่ค่า price name last name expire แล้วเวลาที่เราไปทำใน flow ค่าต่างๆ ก็จะมาใส่ในตัวเหล่านี้ที่เราก็คือ จะเป็นช่อง แล้วเราก็ตั้งชื่อขึ้นไปขึ้นในที่เราต้องใส่คือตัวนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีค่ะ จะเป็นเพจปกติเลย แล้วแต่ทุกคนจะออกแบบ กลับไปหน้าเดิม เสร็จแล้วเราก็จะสร้าง flow ตัวใหม่ เราจะเลือกเป็น instant หรือว่าตัวตั้งเวลาก็ได้ แต่ว่าเราจะเลือกเป็นตัวตั้งเวลาไว้ เพราะว่า flow ตัวนี้เราจะไม่สามารถรันอัตโนมัติได้ จะต้องมาคอยกดเอง ตั้งไว้วัน create At this hour เราเลือกเป็น แปดโมงเช้าของทุกวัน แต่ว่าบางทีเราอ่าอัพข้อมูลไว้ แต่ว่าเราไม่ได้มากดวันต่อมา มันก็จะรันให้เราอัตโนมัติ แล้วก็สร้างไฟล์ template ไฟล์ voucher มาให้เรา เราก็เลือก time zone เราเป็น date ไป Present interval ค่าของไฟล์ Excel ไฟล์ก็อะไร table table ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราสร้างชีตไว้หลายอัน มันก็จะมีให้เราเลือก Date time format Address เนี่ยค่ะ ข้อมูลที่เราใส่จะเป็นตัวไฟล์คอลัมน์ที่เราสร้างไว้เป็นเลยก็ expire ที่เราสร้างไปเมื่อกี้ค่ะ ก็กด format data ที่ expression format data ก็เลือก expire แต่ค่าตัวอย่าง การให้ออกมาก็ get อันนี้จะเป็นสูตร สูตรที่ถ้าเราเขียนเองอะค่ะ จะต้องเขียนออกมาแบบนี้ ค่าออกมาตรงแล้วเราก็กด apply เสร็จแล้วเราก็จะลอง test ดู นะคะค่า flow มันจะรันเฉพาะเวลาที่เรากด แต่ว่า flow อีกตัวค่ะที่ดึงข้อมูลจาก SharePoint ไปใส่ใน Word ตัวนั้นจะรันอัตโนมัติเวลาที่มีค่าใหม่เพิ่มลงไป ค่าเข้าหรือยัง เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้น number name last name price expire แต่ว่าไฟล์ Word จะช้าหน่อย ตามที่เราตั้งไว้เลยค่ะ จะมี number ชื่อนามสกุล เราตั้งไว้ในนี้ number สกุล file doc file content จะเป็น แบบนี้ เป็น Word ออนไลน์มันเป็นหน้าตาแปลกๆหน่อย ก็มี number ที่เราใส่ไว้ Size ค่าอายุก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราต้องไม่ลืมที่จะใส่นามสกุลไฟล์ตรงนี้ แล้วก็ไฟล์ของ Word เนี่ยค่ะ จะต้องไม่เกิน สิบ เมกะไบต์ เพราะว่ามันจะไม่รับค่าเลยค่ะ คือมันจะเด้งเตือนมาให้เลยวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรงั้น ก็ขอจบการ training เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ